ถ้าพูดถึงแบรนด์ realme นะครับหลายคนน่าจะคุ้นชินแล้วว่ามือถือของเขาเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องของสเปคที่ให้มาคุ้มค่าคุ้มราคา ซึ่งเราก็เชื่อว่ามีเกมเมอร์ไม่น้อยเหมือนกันที่มักจะมองหา realme ไว้ก่อนสำหรับการเป็นมือถือเล่นเกมในระดับเริ่มต้น และถ้าคุณเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับหรือมี plan จะเปลี่ยนมือถือใหม่อยู่พอดี วันนี้เราอยู่กันกับ realme 13 5G และ realme 13 Plus ห้าG นะครับ line-up หลักสำหรับปีนี้ ที่นอกจากจะอัปเดตสเปคให้เก่งขึ้น ก็ยังมีหลายฟีเจอร์ที่น่าสนใจเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของการเล่นเกม realme 13 5G และ realme 13 Plus ห้าG จะลื่นจะแรงขนาดไหน เรื่องแบตเตอรี่ตอนเล่นเกมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เราได้ลองมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตามมาชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับ สอง เครื่องที่เราได้มารีวิวนะครับ ขอแยกแบบนี้นะครับว่า realme 13 5G เนี่ยเขาจะเป็นตัวเริ่มต้นที่ราคาประหยัดมากๆ ส่วน realme 13 Plus ห้าG นะครับแน่นอนว่ามี Plus แบบนี้จะเป็นตัวที่แรงกว่าในหลายๆด้าน และเล่นเกมได้ดีกว่านั่นเองโดยสำหรับ realme 13 5G เนี่ยขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Dimensity หกพันสามร้อย นะครับสถาปัตยกรรม หก นาโนเมตร ซึ่งเครื่องที่เราได้มา แรมจะอยู่ที่ แปด กิกะไบต์ และมีฟีเจอร์ Dynamic RAM Expansion ที่ขยายเพิ่มได้อีกเป็น สิบหก กิกะไบต์ด้วย ส่วนความจุตัวเครื่องจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ และกล้องหลักใช้เป็นกล้อง Samsung ขนาด ห้าสิบ เมกะพิกเซล มาพร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส หน้าจอความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งทาง realme เนี่ยเรียกว่าเป็น Eye Comfort Display นะครับ ช่วยลดความเมื่อยล้าให้กับสายตาได้ด้วย และได้มาตรฐานทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกสิบสี่ ซึ่งเพียงพอสำหรับชีวิตประจำวัน ส่วนอีกรุ่นอย่าง realme 13 Plus ห้าG ตัวนี้ก็แน่นอนว่าเก่งขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่าชิปเซ็ตที่ใช้ก็จะขยับมาเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดพันสามร้อย อี ซึ่งตัวนี้ทำผลทดสอบ AnTuTu ได้สูงกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น คะแนนเลย และผลิตบนสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร ดังนั้นประสิทธิภาพที่ได้ก็จัดว่าสูงและใช้พลังงานต่ำกว่ารุ่นเดิมด้วยส่วนเครื่องที่เราได้มารีวิว แรมจะอยู่ที่ สิบสอง กิกะไบต์ แต่เช่นกันนะครับว่ามีฟีเจอร์ Dynamic RAM Expansion ทำให้ขยายต่อได้อีก สิบสี่ รวมกันเป็น ยี่สิบหก กิกะไบต์เลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่าเหลือๆนะครับ เปิดไปนะครับ จะเล่นอยู่กี่เกมยังไงก็ไม่น่าจะใช้หมดแน่ๆ และสำหรับความจุตัวเครื่องจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เท่ากับรุ่นปกตินะครับ กล้องหลักใช้เป็นของ Sony ขนาด ห้าสิบ เมกะพิกเซล มาพร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส เหมือนกันส่วนหน้าจอสำหรับรุ่น Plus เนี่ยจะเป็นแบบ โอ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าให้ contrast ที่ดีได้ภาพที่คมชัดขึ้นมากๆ ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และอีกหนึ่งทีเด็ดก็คือ Touch Sampling Rate จะอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มขึ้นแบบ Turbo Charge ได้อีกถึง หนึ่งพันสองร้อย เฮิร์ตซ์ ก็เรียกได้ว่าพร้อมมากสำหรับการเล่นเกมในยุคนี้นอกจากนั้นยังได้มาตรฐานทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกสิบห้า ดีกว่ารุ่นปกติขึ้นมาขั้นหนึ่งเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่ทั้ง สอง รุ่นจะได้เท่ากันที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แต่ที่ต่างกันก็คือรุ่นปกติเนี่ยจะมาพร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ ส่วนรุ่น Plus ก็จะได้ชาร์จเร็วสูงถึง แปดสิบ วัตต์เลยทีเดียว ส่วนระบบปฏิบัติการก็จะเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ ซึ่งครอบทับไว้ด้วย ROM realme ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ เหมือนกันทั้ง สอง รุ่น ในเรื่องงานดีไซน์นะครับทั้งรุ่น สิบสาม และ สิบสาม Plus เนี่ยก็จะมากับฝาหลังสไตล์เดียวกันเลย เน้นผิวสัมผัส สอง แบบที่โค้งรับเข้ากับโมดูลกล้องทรงกลม ซึ่งก็เป็น texture ที่ดูหรูหรา และให้สัมผัสที่ดีไม่เบาเลยครับ แต่ก็อย่างว่าเวลาใช้จริง อันนี้เราก็คงต้องใส่เคสกันอยู่แล้วเพื่อความสบายใจ ซึ่งถ้าเป็น realme สิบสาม ห้า จี รุ่นปกติเนี่ยเขาจะมี สอง สีให้เลือกก็คือ Dark Purple เป็นสีโทนมืดกับ Speed Green สีเขียวที่อยู่ในมือของเรานี่เองส่วน realme สิบสาม Plus ห้า จี จะมีสี Victory Gold และก็ Dark Purple เหมือนกันนะครับ โดยที่อยู่ในมือเราก็คือ Dark Purple ซึ่งเขาจะมีความเข้มสุขุมจัดว่าเป็นสีที่เราชอบมากๆเป็นการส่วนตัว ดูสเปค ดูดีไซน์กันมาประมาณนึงแล้ว เชื่อว่าที่หลายคนอยากรู้เลยก็คือหนีไม่พ้นเรื่องของการเล่นเกมแน่ๆนะครับ วันนี้เราจับมา test กันให้ดูเลยกับ สี่ เกมเด่นเกมดัง ซึ่งหลักๆก็จะวัดในเรื่องของ frame rate และเทียบให้ดูไปพร้อมๆกันเลยทั้ง สอง รุ่น มาประเดิมกันที่ พับ จี Mobile ก่อนเลยนะครับ ขาดไม่ได้จริงๆสำหรับเกมขวัญใจมหาชนเกมนี้ ซึ่งแม้ว่าตัวเกมเขาจะออกแบบมาให้เข้าถึงกับ device ที่หลากหลายเนี่ย แต่ก็ยังมีความท้าทายประมาณหนึ่งกับแผนที่ขนาดใหญ่ตามสไตล์ของเกม Battle Royale โดยสำหรับการเล่นบน realme สิบสาม รุ่นปกติเนี่ยเราจะปรับกราฟิกไว้ระดับ Smooth หรือก็คือต่ำสุดนะครับ ปรับ frame rate ไว้ที่ Ultra และปิดลบรอยหยักเอาไว้ ผลที่ได้ก็คือ frame rate จะวิ่งอยู่แถวๆ สี่สิบ ในระหว่างเล่น ซึ่งก็ถือว่าโอเคประมาณหนึ่งนะฮะ และตัวเครื่องเองก็ไม่ได้ร้อนด้วยในระหว่างลุยแมตช์แต่สำหรับใครที่มองว่าเป็นเกมยิงยังไงก็ควรจะต้องถึง หกสิบ เฟรมไว้ก่อนก็ต้องรุ่นนี้เลยครับ realme สิบสาม Plus ห้า จี การที่ชิปขยับขึ้นมาเป็น Dimensity เจ็ดพันสามร้อย อี เนี่ยมันทำให้การเล่น พับ จี Mobile ราบรื่นขึ้นเยอะมากๆ เพราะเมื่อปรับกราฟิกไว้ที่ระดับ Balance นะครับหรือก็คือสูงกว่าเครื่องรุ่นปกติขึ้นมาขั้นหนึ่งและตั้ง frame rate เป็น Ultra กับปิดลบรอยหยักเอาไว้ เราจะได้ frame rate นิ่งๆที่ หกสิบ เฟรมเลยไม่ว่าจะเป็นตอนโดดร่มหรือระหว่างบู๊บนพื้นดิน และถ้าลองปรับเพิ่มอีกหน่อยมาที่ระดับ เอช ดี นะครับมันก็ยังแตะได้ถึง หกสิบ เฟรมอยู่ แค่อาจจะมีแกว่งลงมาบ้างเป็นครั้งคราว ซึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจเลยก็คือตอนที่เราเปิดเกมมาเนี่ยเขาจะมีแท็บ Game Engine อยู่ฝั่งซ้ายด้วยนะครับ แท็บนี้จะทำให้เรามอนิเตอร์ดู frame rate ดูค่า ping หรืออุณหภูมิคร่าวๆได้โดยไม่ต้องลงซอฟต์แวร์ช่วย ที่สำคัญคือเราสามารถปรับโหมดพลังงานได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกมไหนที่เน้นเล่นสบายๆ จะปรับไว้ที่ balance ก็ได้ แต่เกมไหนที่เราต้องการความแรงสุดเท่าที่เครื่องจะ run ไหว ก็เลือกเปิดเป็น จี ที Mode นะครับเร่งประสิทธิภาพของชิปเซ็ตขึ้นมาได้เลย เพราะงั้นเดี๋ยวเราขอลองกันต่อกับเกมนี้เลยนะครับ Call of Duty Warzone Mobile นี่คืออีกหนึ่งเกมที่ Challenge กับมือถือระดับเริ่มต้นมากๆนะครับ ซึ่งในการเล่นบน realme สิบสาม ห้า จี เราต้องปรับต่ำสุดนะครับและเปิด จี ที Mode เอาไว้ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ frame rate จะอยู่แถวๆ สามสิบ ทั้งในโหมด Multiplayer และ Warzone ใน map Verdansk นะครับซึ่งก็เรียกว่าสู้ชีวิตไม่น้อยเหมือนกัน แต่สำหรับ realme สิบสาม Plus ห้า จี เนี่ยก็ต้องบอกว่าหายใจหายคอได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าในการปรับกราฟิกระดับเดียวกัน frame rate เนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบ บวกลบนิดหน่อยนะครับซึ่งก็สามารถลุยได้ประมาณหนึ่งในโหมด Warzone โดยหากดูตัวเลขจากซอฟต์แวร์ Game Engine ของทาง realme เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวชิปเซ็ตเขางัดพลัง จี พี ยู มาใช้เต็มที่แล้วจริงๆ แต่ที่อย่างนั้นเครื่องก็ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดนะ อันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับระบบระบายความร้อน Stainless Steel Vapor Cooling System ซึ่งช่วยได้อยู่หมัดจริงๆ โดยเฉพาะกับรุ่น สิบสาม Plus ซึ่งมีพื้นที่ระบายความร้อนถึง หกพันห้าสิบ ตารางมิลลิเมตร เรียกได้ว่าเป็นอีกทีเด็ดเลยนะครับที่ทำให้เราไม่รู้สึกว่าเครื่องร้อนจนน่ากลัว ต่อให้เราจะ test เล่นเกมแบบยิงยาวหลายชั่วโมงก็ตาม มาดูฝั่งเกม MOBA กันบ้างกับ League of Legends Wild Rift นะครับ โดยสำหรับเกมนี้แน่นอนว่าไม่กินทรัพยากรเท่า สอง เกมที่ผ่านมา ซึ่งกับเครื่อง realme สิบสาม รุ่นปกติเราสามารถปรับกราฟิกได้ที่ระดับสูง ความละเอียดกับเอฟเฟกต์ในระดับกลาง ซึ่งทั้งหมดนี้คือ max สุดแล้วเท่าที่เกมยอมให้ปรับกับตัวเครื่อง ผลลัพธ์ที่ได้ก็ต้องบอกว่าน่าพอใจครับ เพราะว่าเราได้เล่นที่ frame rate แถวๆ หกสิบ เลย แต่ทั้งนี้ถ้าใครอยากเล่นแบบหายใจทั่วท้องหน่อยเนี่ยก็สามารถปรับกราฟิกลงมาเป็นระดับกลางได้ อันนี้เห็นผลชัดสุดนะเพราะว่า frame rate จะขึ้นไปแตะถึง เจ็ดสิบ และร่วงลงมาอยู่แถว หกสิบ ต้นๆ เท่านั้นในบางครั้ง แล้วถ้าเป็นรุ่น สิบสาม plus ล่ะ ผลลัพธ์ก็จัดว่าน่าดูชมครับ เพราะว่าถ้าเปิดโหมด จี ที เอาไว้ frame rate ที่ได้จะขึ้นไปแตะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลย เรียกได้ว่าใช้ refresh rate หน้าจอกันแบบคุ้มๆครับ โดยเครื่องนี้เราสามารถปรับกราฟิกได้เป็นระดับสูง ความละเอียดกับคุณภาพเอฟเฟกต์ระดับปานกลาง สุดเพดานเท่าที่เกมเขาจะให้เราปรับได้เหมือนกัน ทั้งนี้ถ้าเกิดเป็นจังหวะ teamfight ที่นัวมากจริงๆเนี่ย frame rate ก็อาจจะมีตกลงมาเหลือหลัก หนึ่งร้อย หรือ เก้าสิบ กว่าๆแต่ภาพรวมยังไงก็ต้องบอกว่าลื่นสบายตาครับ ปิดท้ายกันด้วยเกมนี้เลยครับ Zenless Zone Zero จาก HoYoverse ที่ผล test ก็ออกมาน่าสนใจเหมือนกัน เพราะต่อให้เป็นเครื่องน้องเล็กอย่าง realme สิบสาม ห้า จี เนี่ยเขาก็เล่นได้แถวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรมสำหรับการปรับ preset ภาพเป็นระดับต่ำนะครับ ทั้งนี้ก็จะมีจังหวะที่ภาพกระตุกอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกับ gameplay เท่าไหร่นัก ขณะที่ถ้าเป็น realme สิบสาม Plus ห้า จี นะครับ ตัวนี้ก็คือสอบผ่านเลยครับ เพราะว่าสำหรับการปรับ preset เป็นระดับต่ำ เราก็สามารถเล่นได้แถวๆ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เฟรมเลยสำหรับมือถือใน range เริ่มต้นนี้นะครับ แต่ว่า run Zenless Zone Zero ได้ระดับนี้เราถือว่าโหดเอาเรื่องเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดไปลองกับเกมรุ่นพี่อย่าง Genshin Impact นี่อันนี้ก็ไม่ต้องสืบนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมทำลายมือถืออยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ต้องปรับต่ำแบบสุดเหยียดเลยครับ ถึงจะเล่นได้แถวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรมสำหรับ realme สิบสาม Plus ดังนั้นเราแนะนำว่าเอาไว้ใช้เล่นแก้ขัด หรือไว้เก็บ quest รายวัน หรือเล่นอีเวนต์ง่ายๆ จบเร็วๆ อะไรแบบนี้จะเหมาะสมกว่านะฮะ Test เรื่อง frame rate กันไปแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่เชื่อว่ามีหลายคนอยากรู้เหมือนกันก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ ซึ่งเอาจริงๆแล้วแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็เป็นอะไรที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปและการเล่นเกมอยู่แล้วนะครับ แต่แน่นอนว่าพอเป็นชิปรุ่นใหม่อย่าง Dimensity เจ็ดพันสามร้อย ใน realme สิบสาม Plus กับ Dimensity หกพันสามร้อย ใน realme สิบสาม รุ่นปกติเนี่ยเขาก็เลยจัดการพลังงานได้ดีกว่าเดิม ในการทดสอบเราขอเน้นที่รุ่น สิบสาม Plus และเลือกเป็นเกม League of Legends Wild Rift โหมดเล่นกับบอทนะครับ ซึ่งทำให้เราคุมเวลาได้ที่ตาละ สิบห้า นาที ผลก็คือใน หนึ่ง ตาเนี่ยแบตเตอรี่จะลดลงเฉลี่ยที่ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น และจุดที่น่าสนใจก็คือไม่ว่าจะเปิดโหมด Balance หรือโหมด จี ที เนี่ยมันก็ไม่ได้กินแบตเตอรี่ต่างกันมากด้วยนะครับ คือต้อง test ไปถึงตาที่ ห้า ตาที่ หก นู่นเลยครับ เราถึงจะเริ่มสังเกตว่าในโหมด จี ที เนี่ยแบตมันลดไวกว่า Balance ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นผลมาจากการที่โหมดนี้ทำ performance ได้ดีกว่า แบบที่ลื่นขึ้นเป็น สิบ หรือ ยี่สิบ เฟรมเลย ดังนั้นก็ต้องยอมกินแบตและเกิดอุณหภูมิสูงกว่าด้วยเช่นกัน และอีกหนึ่งการ test ที่น่าสนใจคือเรื่องของระบบชาร์จไว แปดสิบ วัตต์ ซึ่งทาง realme บอกเรามาว่าการชาร์จเพียง ห้า นาทีก็ทำให้เล่นเกมได้เป็นชั่วโมงเลย โดยจากที่เราลองกับรุ่น สิบสาม Plus นะครับ ถ้าแบตเหลือน้อย การชาร์จก็จะทำได้ไวมากๆ และขึ้นมาได้ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยในเวลา ห้า นาที ซึ่งพอเอามาเล่น League of Legends Wild Rift ที่อุณหภูมิห้องนะครับ ผลก็คือเราเล่นได้ประมาณ สี่สิบ นาที ซึ่งถึงมันจะไม่ได้แตะ หนึ่ง ชั่วโมง แต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราปรับกราฟิกไว้ให้ตันหมดทุกอย่างนะครับ แถมเปิด จี ที Mode ด้วย ดังนั้นการที่สามารถลากมาได้ขนาดนี้เราก็ถือว่ามันเก่งมากๆแล้วนะครับ นอกจากนี้เราก็ได้ลอง test ชาร์จแบตตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปจนเต็มด้วยเหมือนกัน โดยสำหรับ realme สิบสาม ห้า จี ที่เป็นชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์นั้นจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่ง ส่วน realme สิบสาม Plus ห้า จี ที่เป็นชาร์จไว แปดสิบ วัตต์จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด นาที หรือก็คือชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นความไวที่น่าพอใจมาก ตอบโจทย์กับชีวิตประจำวันของใครหลายคนแน่นอน โดยเฉพาะในจังหวะรีบเร่งก่อนออกจากบ้าน ขอสรุปให้เลยนะครับว่า realme สิบสาม ห้า จี กับ realme สิบสาม Plus ห้า จี คืออีกหนึ่งทางเลือกราคาประหยัดที่เหมาะสำหรับคอเกมในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใครที่เน้นเล่นเกมกาชา เกมกราฟิก ทู ดี หรือบรรดาเกม โมบา ที่ไม่ได้กินเครื่องหนักมาก ส่วนตัวเรามองว่า realme สิบสาม ห้า จี ก็เพียงพอสำหรับความต้องการแล้ว ส่วนใครเป็นสายโหดหน่อยนะครับ ชอบเล่นเกมกราฟิก ทรี ดี หนักๆ พับ จี ต้องมี Call of Duty ต้องมา realme สิบสาม Plus ห้า จี ก็จะตอบโจทย์ได้มากกว่า ทางนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ไว้ใจได้ในเรื่องของแบตเตอรี่ที่อยู่ทนอยู่นาน พร้อมระบบการจัดการความร้อนที่เขาเอาอยู่จริงๆ ต่อให้ไม่ได้เล่นในห้องแอร์ก็ตามสำหรับทั้งสองเครื่องนี้ปัจจุบันก็เปิดพรีออเดอร์แล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม โดย realme สิบสาม ห้า จี เปิดตัวมาที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ realme สิบสาม Plus ห้า จี เปิดตัวมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับรุ่น รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับรุ่น รอม ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ มาพร้อมกับของแถมสุดพิเศษรวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ realme Thailand และตัวเครื่องจะวางขายจริงในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ ก็เตรียมไปจับไปลองถือกันได้เลยตามช่องทางจัดจำหน่ายทั่วประเทศครับ